ครับสวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ มื้อนี้คนดินแดงกลับไปเบิ่งคลิป เก่าๆที่เคยเฮ็ดไว้ในช่องแบบบ้านเพื่อคุณเนาะครับเนาะก็ ไปเจอคลิปหนึ่งครับเป็น อธิบายการสร้างบ้านนะครับ วิธีการสร้างบ้าน งบบ่เกิน 400,000 บาท ก็เลยคิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยเอาคลิปตัวเนี้ยเอามาลงในช่องคนดินแดงครับเพราะว่าช่องแบบบ้านเพื่อคุณกะเราบ่ค่อยมีไผเข้าไปเบิ่งละแต่คนดินแดงเห็นว่าตรงนี้น่าสิมีประโยชน์ครับก็เลยเอากลับมาลงในช่องคนดินแดงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมีวิธีการเฮ็ดจังไดเดี๋ยวลองไปติดตามเบิ่งครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับ งบประมาณไม่เกิน 400,000 เราก็จะเริ่มจากการตีผังทำ grid line นะครับ ก็ถ้าเป็นวิธีโบราณเนี่ยเราทำง่ายๆนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยก็คือจะใช้การตีคอกแล้วก็ขึงเอ็นนะฮะ การตีคอกให้ได้ฉากก็ใช้เปิดฉากนะครับ แล้วก็ ขึงเอ็นนะครับ ตีเป็น grid line นะครับ เป็นตารางในลักษณะเหมือนที่อยู่ในรูปนะฮะก็คือในรูปนี้ ตัว span เสานะครับ ด้านแกน x นะครับ ด้านนอนเนี่ย ตรงนี้ผมให้ระยะห่างไว้ที่ 4 เมตรนะครับ ด้านนี้นะฮะ ส่วน ด้านแนวตั้งเนี่ยคือ 3 เมตร ต่อไปนะครับก็ทำลายไว้นะครับ เป็นแนวร่องคาน นะครับ เป็นส่วนคานคอดิน แล้วก็หลุมที่เราจะใช้ขุดเสานะครับ ในที่นี้ไอตัวหลุมเสาเนี่ยผม เซตไว้ให้เป็นความกว้างคูณยาวนะครับ80คูณ80 เซน ลึก 1 เมตรนะครับ ส่วนตัวคานเนี่ยก็คือ เราจะให้ความกว้างเซตความกว้างไว้ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วก็ลึกประมาณ40 เซนหรือ 30 เซนนะครับ ประมาณนี้ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ แบบข้างไม้นะครับ ก็คือเราจะใช้ดินเป็นแบบเลย นะครับ ในส่วนการสร้างบ้านแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่เราจะปลูกบนดินพื้นดินดินเดิมนะครับ ดินที่ ค่อนข้างแน่นนะครับ คือมันเซ็ตตัวแล้วนะ จะเหมาะนะครับกับวิธีนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำฐานรากอีกนะครับ คือไม่ต้องไปตอกเข็มนะฮะประมาณนั้น เนี่ยนะครับของนะเราก็จะขุดหลุมลงไปนะครับ ของหลุมเสาเนี่ย ความกว้าง 80คูณ80 เซนนะครับ ลึกประมาณ 1 เมตรถึง1เมตร20นะครับ ส่วนตัวคานเนี่ยก็จะความกว้าง 30 เซนลึกประมาณ 40 เซน นะฮะ ไอตัวการขุดเนี่ยคือถ้า แล้วแต่นะครับ คือถ้ามีแรงงานคนเยอะก็จะใช้คนขุดก็ได้นะครับ แต่ว่าคือถ้าเราใช้เครื่องจักรก็จะเป็นใช้ไอ้แบ็คโฮเล็กนะก็คือตัว PC 30เนี่ย ก็ค่าเช่าจะตกอยู่วันละประมาณ 4,000 บาทนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าขนส่งแบ็คโฮอีก 2,000 ก็ 6,000 บาทนะครับ หรืออาจจะเช่าครึ่งวันก็ได้ครับ เพราะว่าขุดประมาณนี้มัน 12 หลุมนะฮะแล้วก็แนวคานเนี่ยครึ่งวันก็น่าจะจบ นะครับ ก็เดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนนะฮะ หลังจากที่เราขุดหลุม ตัวเสานะฮะแล้วก็คานเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงพื้น นะครับตรงพื้นล่างของหลุมเสาเนี่ยเราก็จะเทปูนหยาบคอนกรีตหยาบหรือที่เรียกว่าลีนนะฮะ ไว้ สำหรับที่เราจะวางเซตไว้สำหรับที่เราจะวางไอตัวเสาสำเร็จนะครับพอเราเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็ลงเสาสำเร็จนะครับ ก็อาจจะเป็นเสา15 คูณ 15นะครับความสูง4 เมตร 4 เมตรหรือ5ไว้ สำหรับที่เราจะวางเซตไว้สำหรับที่เราจะวางไอตัวเสาสำเร็จนะครับพอเราเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็ลงเสาสำเร็จนะครับ ก็อาจจะเป็นเสา15 คูณ 15นะครับความสูง4 เมตร 4 เมตรหรือ5 เมตรก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการของท่านนะว่าจะอยากได้ตัวบ้านเนี่ยสูงขนาดไหนนะครับ ก็พอเราลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เช็คดิ่งนะครับเช็คดิ่งแล้วก็เช็คแนวนะครับว่ามันตรงกันดีไหมนะครับแล้วก็ทำการเทปูนล็อกนะครับก็ใช้คอนกรีตหยาบเดิมนะครับเทปูนล็อกโดยปูนที่เทล็อกเนี่ยเราจะเทขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ท้องคานนะครับก็คือไอตัวพื้นของหลุมคานนะระดับพื้นของหลุมคานที่เราขุดไว้นะครับ หลังจากเราเทล็อกคานโทษทีครับล็อกเสาที่เราลงไว้แล้วนะครับเราก็จะทำการลงเหล็กคานนะครับของกาวบีม คานคอดินนะ โดยที่ ตรงนี้อาจจะใช้เป็นเหล็ก10 DB 12นะครับเป็นเหล็กเมนนะครับก็คือ ที่ผ่านเสาเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการดุ้งนะครับดุ้งก็คือการงอเหล็กนะครับให้วิ่งอ้อมผ่านให้แนบเสาไปนะครับ แล้วก็เหล็กปลอกเนี่ยใช้เป็น RB6 นะครับเหล็ก RB6 RB ก็คือเหล็กราวบาร์นะครับจะเป็นเหล็กกลมเรียบนะครับไม่ใช่ข้ออ้อย6เป็นเหล็กปลอกคานนะครับ ระยะห่างของปลอกเนี่ยหรือระยะแอดก็ประมาณ30เซนนะฮะ ก็ทำแบบนี้นะครับ ให้เต็มหลุมคานที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะลงแบบข้างเข้าแบบข้างนะครับเป็นแบบข้างไม้ใช้ไม้อัดดำนะครับ ก็ ความสูงที่เราเซตเทพื้นเนี่ยก็คือสมมุติว่า เราจะเทพื้นประมาณ20เซนนะครับสูง20เซนเนี่ย ก็ให้เซตแบบข้างไว้ที่ประมาณ25เซนนะครับ แล้วก็ทำการค้ำข้างให้แน่นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าแบบธรรมดานะครับซึ่งช่างไม้ทั่วไปเขาทำได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยคือการลงเหล็กการเสริมเหล็กเนี่ยก็คือจะใช้เป็นไวเมดนะครับคือในภาพที่ผมไม่ได้ลงไว้จะเป็นไวเมดนะครับที่เป็นไวเมด DB12 นะครับ S20 นะครับ แล้วก็อาจจะหนุนลูกปูนไว้ด้วยนะครับสัก5เซนนะครับ เมื่อเรา เทพื้นเสร็จนะครับก็ออกมาเป็นทรงแล้วฮะเริ่มจะเป็นบ้านแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ตีลายผนังครับ นะครับตีลายผนังตามที่เรา เซตการกั้นห้องไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้อันนี้ผมก็เซตไว้เป็น2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับก็ จะมีห้องน้ำในตัวอยู่1ห้องนะครับแล้วก็ อีกห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้เป็นส่วนกลางนะครับ ประมาณนั้นนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นครัวนะครับส่วนพื้นที่ โล่ง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ส่วนของที่รับประทานอาหาร นะครับหลังจากที่เราตีลายแล้วก็เท curb นะครับคือก่อนการที่เราจะก่อผนังนี่จะเท curb ขึ้นมา curb ก็คือใช้ปูน mortar นะครับก็คือไอตัวคอนกรีตผสมกับทรายนะครับ เทเป็น curb ขึ้นมาก่อน สูงประมาณ10 เซนนะครับ แล้วก็เราก็จะก่อผนังตามลายที่เราวางไว้นะครับโดยผนังก่อเนี่ยอาจจะใช้เป็นอิฐบล็อก7 เซนครึ่งหรือเป็นอิฐมวลเบาก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว ห้องน้ำเนี่ยแนะนำว่า อยากจะให้เป็นอิฐมอญแดงนะครับแล้วก็ไอตัวผนังที่เราคิดว่าเราอาจจะ เซตไว้แล้วว่าผนังเนี่ยเราจะเจาะติด รูปหรือทีวีหรือเฟอร์นิเจอร์หนักๆนะฮะก็แนะนำว่าให้เลือกแผงที่เราเลือกไว้ตรงนั้นนะให้ก่อด้วยอิฐมอญแดงนะครับเพราะว่า ตัวนี้เราจะสามารถยึดพวกวัสดุรูปภาพ หรือว่าแขวนเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวหรือว่าทีวีหนักๆเนี่ยมันจะดีกว่า นะครับ นะครับงานก่อเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ย ขั้นตอนต่อไปนะครับมันก็จะมี2ส่วนที่จะเข้างานนะครับซึ่ง ก็จะมีงานระบบนะครับงานระบบไฟฟ้าเนี่ยพอเราก่อเสร็จ ก่อนฉาบนะฮะก็คือก่อนงานฉาบเนี่ยก็จะเข้าไปทำการกรีดวางท่อ นะครับวางท่อเป็นร้อยสายไฟนะครับอาจจะใช้ท่อ PVC เหลืองหรือท่อ UPVC ขาวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า หลังไหนท่านใช้วิธีการเดินรอยตีกิ๊บนะครับอันนี้ก็จะตัดงานกรีดผนังออกไปแล้วก็งานเก็บออกไปนะครับ ในส่วนงานระบบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับก็คือตอนที่เราทำก่อนเทพื้นนะครับในส่วนห้องน้ำเนี่ย นะครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ย ตรงนี้เนี่ย นะฮะในส่วนของห้องน้ำเนี่ยตรงนี้งานระบบก็ต้องวางท่อก่อนนะครับเป็นท่อของ ท่อซอยของ ส่วนของชักโครกหรือส้วมนะแล้วก็พวกท่อฟอร์เดน ที่อยู่ใต้พื้นนะครับต้องวางก่อนการเทพื้นนะฮะ นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานโครงสร้างหลังคานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้เสาสำเร็จนะครับวิธีการ ทำโครงสร้างหลังคา ที่ง่ายนะครับเราก็จะทำเป็นเพิงเอาง่ายๆก็คือที่เราเรียกเป็นเพิงหมาแหงนนะฮะมันจะเป็นโครงสร้างหลังคาที่ทำง่ายแล้วก็ถูกที่สุดแล้วนะครับ ก็ จะทำการเซตเพจนะครับ แบบในรูปนะฮะก็คือจริงๆเพจตัวเนี้ย เราจะใช้วิธีการสกัดหัวเสานะครับหาเหล็กในหัวเสานะฮะ เสาสำเร็จก็จะมีเหล็กเสริมน่าจะเป็นเหล็ก DB12 4 เส้นนะครับหาให้เจอปลายเหล็กแล้วเราก็เชื่อมแท็กกับเพจของเรานะครับแล้วให้เสริมด้วยเจาะรูนะครับ4มุมนะครับเจาะรู4มุม นะครับ แล้วก็ อาจจะใช้เป็นพวกพุกหรือที่เรียกภาษาอังกฤษ expansion bolt นะครับ เป็นSC bolt นะครับ ล็อกตัวเพจไว้อีกด้วยนะครับก็จะทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวเพจนี่เราจะเซตไว้ที่ทุกหัวเสานะครับเพื่อที่เราจะทำโครงหลังคาขึ้นต่อไป หลังคานะครับบ้านเราเป็นทรงนะครับเป็นบ้านละนะครับตัวโครงหลังคาเนี่ย หลังจากเราเซตเพจแล้วนะครับตัวดั้ง เราอาจจะเลือกใช้เป็นเหล็ก C นะครับเหล็ก C 4 นิ้ว หรือว่าอาจจะเป็นเหล็กกล่อง4x2 ก็ได้นะครับตัวดั้งที่ผมพูดถึงนี่คือ เหล็กตัวตั้งนะครับตัวตั้งเนี่ยฮะ นะครับเห็นไหมฮะตัวตั้งพวกนี้นะครับจะใช้เป็นเหล็ก C หรือเหล็กกล่อง 4x2 ก็ได้นะครับถ้า C ก็เป็น C 100 คูณ 50นะฮะ นะครับเดี๋ยวมองภาพต่อไปมันจะชัดขึ้นนะครับ ก็นะครับนะฮะตัวดั้ง ก็คือตัวส่วนที่ต่อจากเพจนะครับตัวนี้ นะฮะ ส่วนตัวที่เป็น จันทันนะครับตัวจันทันตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเดียวขนาดเดียวกับตัวดั้งนะครับก็จะเป็นเหล็กขนาด4 นิ้วนะครับเป็นเหล็กกล่อง 4x2 หรือ 400 คูณ 150 ก็ได้ นะครับ ส่วนเหล็กยึดนะครับเพื่อ เสริมความแข็งแรงนะครับคือการเซเนี่ยของตัวเหล็กตั้งเนี่ย ตัวเนี้ยก็คือใช้เป็นเหล็กอาจจะเป็นเหล็ก C 3 นิ้วก็ได้นะครับ คอยยึดเพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวโครงหลักของเราเนี่ยนะครับมันเซนะครับ ก็ตามภาพนะครับเสริมเหล็กตามภาพ นะครับ หลังจากที่เรา ทำโครงสร้างเหล็กเสร็จตัวนี้ ก็ลงแปครับตัวหลังคาที่เราเลือกไว้เนี่ยเป็นหลังคา ผมเซตไว้เป็นไตรลอนนะเป็นกระเบื้องไตรลอน ก็ระยะของแปเนี่ยก็คือ1 เมตรนะครับก็จะสามารถยิงแผ่นได้นะครับ โดยตัวแปเนี่ยในที่นี้ ผม ลองดูนะครับลองไปดูตามห้างขายวัสดุทั่วไปนะครับก็จะมีแปสำเร็จรูปอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเส้นละประมาณ75 บาทนะครับเส้นหนึ่งจะยาว6 เมตร นะครับก็คือ สะดวกนะครับแล้วก็เบาด้วยแล้วก็ถูกด้วยนะครับก็ลองไปเลือกดูตามห้างที่ขายวัสดุก่อสร้าง นะครับพอเราทำแปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ยิงหลังคานะครับก็คือมุงแผ่นหลังคา นะฮะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ คือพองานหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็คือของหลังนี้นะครับก็คือพองานหลังจากนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น งาน finishing นะครับ ก็คืองานติดประตูหน้าต่างนะครับ ซึ่งประตูหน้าต่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับบานหน้าต่างบานประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมเฟรมเนี่ยก็เช่นกันครับ คือท่านสามารถไปเลือกซื้อได้ตามห้างขายวัสดุก่อสร้าง นะครับทั่วไปไปเลือกดูนะครับ มีหลายราคา นะครับ เอาที่ท่านชอบแล้วก็ที่เหมาะสมกับงบประมาณของเรา นะครับ นะ ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านอย่างประตูเนี่ยก็จะเป็นประตู ไส้ใน PVC นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันบานมันมีตั้งแต่ 3,500 ถึง 4,500 บาทนะครับ รวมวงกบ นะครับ ตามที่บอกนะครับ ก็ไปเลือกดูได้ นะครับ ลักษณะตัวบ้านของหลังนี้เนี่ยก็คือ ในส่วนของผนังนะครับ ผนังที่เห็นสีเทาๆนะครับ ตรงเนี้ยคือตามคอนเซ็ปต์เนี่ยจะเป็น โชว์ผนังฉาบเป็น loft นะครับ แล้วก็จะมีงานสีนี่จะทาเฉพาะตรงส่วนแผ่นปิดนะครับเนี่ยครับส่วนตรงนี้นะฮะ แผ่นปิดโครงหลังคา นะครับ ซึ่งแผ่นปิดเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดหนาสัก 12 มิลลิเมตร นะครับ แล้วยิงปิดฉาบแล้วก็ทาสี นะครับ สีอีกส่วนหนึ่งก็จะมีในส่วนของ ตัวบัวนะครับ ตัวบัวรอบบ้านนะครับ บัวสีขาวนะครับ เส้นสีขาวเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ย นะครับ ในส่วนของการตกแต่งนะครับ ด้านข้างเอาเริ่มจากหลังคาก่อนนะครับ หลังคาเนี่ย ตัวเชิงชายที่ตีปิด ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เทียมนะครับเนี่ยฮะส่วนของเชิงชายนะครับเทียนเป็นจุดที่ผมจุดขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เราก็จะใช้ไม้เทียมนะครับ ในส่วนของตัว เนี่ยฮะที่เห็นเป็นส่วนตกแต่งเสานะครับที่ปิดเสาเนี่ย ถ้าด้านบนนะครับ ตรงแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นบัวสำเร็จรูปติดนะครับ ขนาด 10 คูณ 10 นะครับ ส่วนตัวเสาเล็กตรงนี้ก็ใช้บัวสำเร็จรูปติดเลยก็ได้นะครับ ก็ขนาด 20 คูณ 10 นะครับ แต่ในส่วนที่หนาหน่อยเนี่ยตรงนี้อาจจะใช้วิธีการก่อก็ได้นะครับ การก่อเสริมขึ้นมาใช้อิฐมอนแดงก่อเสริมขึ้นมานะครับ แล้วก็ฉาบครับ ฉาบเสร็จแล้วก็แต่งหน้าด้วยตัวไม้เทียมนะครับ ตามภาพนี้นะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับ ตัวเสาเนี่ยเราก็จะ ทำการก่อหลอกปิดนะครับ มีฟินก่อเพิ่มยืดออกมานะครับ แบบนี้นะฮะสองข้างนี้ แล้วก็จะ ตกแต่ง finishing ด้วยไม้เทียม ดาวไลท์ ตรงนี้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเลือกติดนี่นะครับ ตรงนี้ที่ผมทำไว้นี่เป็นดาวไลท์ลอยนะครับ ดาวไลท์ติดลอย ถ้าผมจำราคาไม่ผิด 800 บาทนะครับ ต่อโคมนะครับ ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยเราติดอยู่ 3 โคมนะฮะ แล้วก็รอบบ้านนะครับ นะด้านใน นะครับมองทะลุเข้าไปนะครับด้านในก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบ นะครับฝ้าฉาบเรียบแล้วก็เราก็จะติดโคมเหมือนกับด้านนอกนะครับก็จะเป็นดาวไลท์ติดรอย สีดำนะครับ ส่วนพื้นนะครับตัวพื้นเนี่ยก็คือในส่วนพื้นของห้อง โถงนะครับแล้วก็ห้องนอนเนี่ย ก็ใช้เป็นกระเบื้องนะครับก็เลือกตามใจชอบครับก็จะเป็น30 30หรือ60 60ก็ได้ ส่วนในส่วนของตัวครัวเนี่ย อาจจะ ไม่ปูก็ได้นะครับอาจจะเป็นทำเป็นพื้นขัดมันก็ได้นะครับก็จะประหยัดไปอีก นะครับ อันนี้ส่องเข้าไปตามภาพก็จะประมาณนี้ นะครับตัวเสาเนี่ยเราก็จะใช้ไม้เทียมแต่ง นะครับแต่งเป็นฟินิชชิ่งนะครับให้เป็นเหมือนเสาไม้ นะครับอย่างที่บอก อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงบประมาณการก่อสร้างนะครับก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ในราคาประมาณนี้คือเราต้องควบคุมงานก่อสร้างเอง นะครับแล้วก็ซื้อของซื้อวัสดุเองแล้วก็ใช้ผู้รับเหมารายเล็กนะครับรายย่อย ชุดโครงสร้างชุดก่อชุด ปูกระเบื้องนะครับผู้รับเหมาหลังคาเนี่ยคือเรา แยกจ้างรายเล็ก และคุมงานเองนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นฐานราคานี้นะฮะซึ่งตรงนี้นี่ที่ผมคิดออกมาเนี่ยตัว BOQ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นราคาต้นทุนในพื้นฐานที่ผมพูดมาข้างต้นนะซึ่งถ้าท่านไหนอยากจะได้ไฟล์ BOQ นี้ก็ง่ายๆนะครับก็ ช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็ทิ้งชื่อแล้วก็อีเมล address ไว้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปของตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูงบประมาณนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดผมคงไม่พูดลึกๆนะครับผมจะสรุปคร่าวๆไปเลยนะครับคืองานโครงสร้างเนี่ยก็คืองานโครงสร้างนี่ประกอบด้วยงาน พื้นนะครับแบบข้างพื้นงานเสาสำเร็จนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับงานขุด งานตีผังเราทั้งหมดเนี่ย นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 87,000 บาทนะครับ ครับงานโครงสร้างหลังคานะครับอย่างที่ผมอธิบายไปที่อธิบายขนาดเหล็กไปนะครับก็จะอยู่ที่ อันนี้รวมงานมุงหลังคาแล้วนะครับแล้วก็รวมงานเชิงชายไม้เทียมแล้วด้วยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 57,000 บาท นะครับ อันนี้งานผนังแล้วก็วัสดุตกแต่งก็คือรวมค่าก่อฉาบ นะครับแล้วก็พวกไม้เทียมบัวที่เราใช้ตกแต่งทั้งหมดแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 98,000 บาท นะครับ งานพื้นนะครับก็คือพวกงานปูกระเบื้อง นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาท งานฝ้าเพดาน 33,000 บาท นะครับงานประตูหน้าต่างตรงนี้ผมเซ็ตงบไว้ที่ประมาณ 50,000 บาทนะครับจริงๆบางท่านอาจ จะซื้อได้ถูกกว่านี้นะครับก็ต้องลองเลือกดูครับเดี๋ยวนี้มีหลายเจ้า นะครับ นะครับงานสุขภัณฑ์เนี่ยก็คือ ผมเซตไว้พร้อมติดตั้งนะครับตรงนี้ผมอาจจะเซตไว้ต่ำไปนะครับคือจริงๆก็ต้องใส่ไปสักประมาณ 10,000 บาท นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถ้าแบ่งออกเป็นระบบงานนะครับก็จะเป็นงานโครงสร้างนะครับประมาณ 140,000 บาทนะครับงานสถาปัตย์นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 72,000 บาท นะครับ แล้วก็งานระบบตรงนี้ผมประเมินเข้าไปนะครับทั้งหลังนะฮะก็ 36,000 บาท อันนี้ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่มองไม่เห็นก็ผมใส่ไปอีก 16,000 บาทนะครับไม่ครบ 400,000 นะครับงบประมาณก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 บาท นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ
ครับก็เรียบร้อยนะครับเนาะย้ำอีกเทื่อนึงนะครับพื้นฐานก็คือว่าต้องซื้อของเองแล้วก็ควบคุมงานก่อสร้างเองนะครับโดยที่เราจ้างผู้รับเหมารายน้อยเนาะครับเนาะ แล้วก็พวกของที่เขาต้องซื้อเองก็อาจจะเลือกซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือไทยวัสดุก็ได้เนาะครับ กับประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้คนดินแดงการสิปิดคลิปวันนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ